ให้ยาย90 กว่า
โอ้ เพื่อนบัตรให้บ้านนี้ก่อน
ไม่เห็นนะคะตาบอด
บ้านยายก่อน
ตามองไม่เห็น
ตามองไม่เห็น
เอาให้ยายก่อนให้ยายก่อนข้างในใครเข้าไปได้น้ำระดับสูงประมาณไหนสูงประมาณไหนน้ำ
ให้อาบัตร ครับอาบัตร
หน้าอก เอาไว้จ้ะ กี่คนจ๊ะ4 คนเอามาถุงหนึ่งมา ฝั่งซ้ายยอน เอาไว้รับโทรศัพท์ไปนะ
ตกใจเลย ลงมา
ดูดิ
ไปบ้านยายตาบอดก่อนฝั่งนี้ก่อน
5 คน
เดี๋ยวนี้ฝั่งนี้อย่าเพิ่งให้ยายก่อน เบงลูกไปหน้าหน่อย
ได้ครับมา
เราบัตรเราแจกขวามือก่อนไปบ้านยายก่อน เพื่อนเอาบ้านยายก่อน3 ถุง
เอามาขอทางนี้ด้วยนะครับ
เพื่อนให้ยายก่อนเพื่อน
รับไป
ให้ยายตาไม่เห็นก่อนฝั่งนี้3 ถุง
เอา
เข้า
มาดิมา
มา เอายายโผล่มาอีก
โอ้ยยายมาไงเนี่ย กี่คนยายอยู่กี่คน2 คน
ยังชีพหมดแล้ว
ถุงไม่พอเกตฝั่งซ้ายให้ยายก่อนถุงหนึ่ง อาบัตขอข้างหลังอาบัตถุงหนึ่ง ระวัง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 
ตอนนี้มีถุงยังชีพอีกไหม
เห็นป่ะถ้าเราไม่มาเนี่ยไม่ได้กินข้าวตรงนี้เห็นป่ะเยอะไปหลายบ้านเลยเยอะไปหมดเลยทุกคน
ยังชีพหมดแล้วเหลือแต่น้ำโอเค
เรามา เอาไอ้ถุงนึงก่อน
ยังชีพหมดแล้วนะ
ให้ยายไฟดูดใช่ไหม
พอไปหน้าที่คนอยู่นู้นไปอีกไปอีก
ยายระวังไฟนะ นี่ได้เลยเห็นไหม
น้องแบงค์กอไปหน้าเลยลูก
ได้ครับ
ยกไหม ดันไปเลยดันไปหน้า
เห็นไหมเห็นไหมเอาทุกคนกดติดตามไว้นะ
ดันไปหน้าเลย หน้าไปพี่เสื้อดำอ่ะไปกอที่พี่เสื้อดำ
บ้านอยู่ข้างบน
ไปอีกไปอีก
ออกไหนออก
ไป อันนี้ฝากถือหน่อย
ไปจัด
มา
น้อง
พวกเรามันนักรบอยู่แล้วไปกลัวอะไร
แย้มเข้าไปบ้านนี้หน่อยเด็กกับคนแก่
เดี๋ยวเก็บบอลกันนะ
ฮึบ ฮึบ
ขอพี่กันหน่อยนะครับ
<laughs> วู้ฮู้
เขาขอให้ช่วยไอ้ยก
ไว้มาเพื่อน
อะไรยกที่นอนออกมาเย็บไปจ่ายเย็บไหน
โอ้ด้วยเหรอ
โอ้โหน้ำโคตรแรงเลย จะลอยน้ำอีก โอ้เราไม่ เล่นเสียงนะ
เอาแค่ที่นอนครับ
ที่นอนนะ
ที่นอนแล้วก็ยกขึ้นชั้นสองเฮ้ยตอนนี้
เอ้ย
ประตูสร้างไม่พอเมื่อกี้เข้าไปแล้วไม่มีไฟครับ
เจ็บเปิดประตูข้างได้ไหม
ไม่มีไฟนะ
ไม่ดูดครับ ก็คือต้องตั้งยายบอกยอมเปียกเดี๋ยวเอาขึ้นไปตาก
ยายเปียกนะ ยายจ๋า ไหวนะ
ต้องเอาตู้กับข้าวลงก่อน ยายมันเปียกทั้งหมดเลยนะครับ
ยายมันจะเปียกเลยนะ ยายโอเคไหม
เอาไอ้เอาถังอะ เนาะ
จ้ะ
น่ะไอเนี่ยลูก
ถังยังไงจ๊ะ
เนี่ยน่ะ
จะเอาไปไหนจ๊ะ
เอาเธอนี่ได้ไหม
เอาขึ้นข้างบนเหรอ
นอนเธอนี่นอน
อ๋อยกให้ที่นอนสูงขึ้นไปอีกใช่ไหม
ใช่
ได้งั้นแปลว่าไม่ต้องยกที่นอนขึ้นไปข้างบนนะเพราะว่ายกยังไงก็เปียกเนาะ
กันจอมพลังไหมเนี่ย
หน้าเหมือนไหมล่ะเห็นไหมแวะมาหาที่บ้าน
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ยินดีอย่างยิ่งโอ้โหขอบคุณมากขอบคุณมาก
ให้กำลังใจ
ขอบคุณจ้ามาแวะมาหาหน่อย อย่างยิ่งยินดี
เอ้
ไม่ทิ้งกันไม่ทิ้งกัน
ยน่ารักจัง
ขอบคุณจ้านี่ทีมงานนี่ทุกคนเห็นไหมขอบคุณทุกคน
ครับ
บอกว่าสู้
มา
ขอน้ำลดไปครับ
นะ
ตอนนี้ยายต้องทำใจนะมัน
เห็นไหมดูดิพวกเราเอาไว้เราหันไปนะบึ้บเลยนะเลยบ้านไปนะบึ้บเลยนะ
ใช่ใช่
เลยบ้านไปนะบึ้บเลยนะ
บุ๊บเลย
ไป
โอ้โห นี่ดูก่อนครับ
ดูดิชิวชิวสุด
ระวังปลั๊กไฟนะ พี่จะหลุดแล้ว
ดูดิดูแชมป์ดิ
ร้อย โอ้โหไม่เหมือนยกตู้เย็นเลยนะ
ชิวสุด
แม่ตู้เย็นอะไรรีบยกจังที่นอนไม่ยอมลง
เดี๋ยว แล้วก็